สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าผ้าแซ่บอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้นุ้ยพาพี่พาน้องคึดอยากไหมค่ะมาซอยจุพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ กับบรรยากาศริมห้วยคือเก่าค่ะพี่น้องก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อค่ะเด้อ กะนี่แหละค่ะไปได้เนื้อสดๆมาจากเขียงเนื้อโชคละอองฟาร์มเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันค่ะ อยู่ตลาดจตุเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วก็มีต้มน้ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี่เห็นบ่ หาง แซ่บๆน้ำกันค่ะ สดซิมมันกันนะน้ำต้มได้ไหม อืม อำนำเพียพี่น้องขมอำนำนี่ดีค่ะ อืม แจ่วขมๆพี่น้อง อืม มะระขี้นก คือเก่า นี่พี่น้อง ได้ใบหูเสือมาน้ำค่ะ อืม ตับเลยค่ะตับตับตับ สามสิบกีบ กับตับ อืม อืม ตับ ตับกับเนื้อไปเลยค่ะ อืม อืม เนื้อเพิ่นสดดีดีพี่น้อง คุณแม่อองค่ะ อันนี้พันตับมาแล้วพี่น้อง สามสิบกีบ พันตับ อืม อืม ลูกโดด ก็สิกินผักอย่างแน่หลายผัก มึง มันบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง อืม อืม สดเอาเลย อืม อืม ตับ สามสิบกีบพันตับ อืมใบหูเสือนี่หอม แจ่ว ขมดีดีค่ะพี่น้อง อืม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วค่ะเนาะ เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะมื้อนี้แซ่บๆกันค่ะสวัสดีค่ะ